ราศีกุมเป็นราศีที่สิบเอ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีกุมเป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวมฤตยูนะครับเป็นดาวประจำราศี ผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยนะครับ ชาวราศีนี้ต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น ชาวราศีกุมนะครับเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันนะครับก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาสูงนะครับ อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชาวราศีกุมยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโปร่ง ซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมนั้นสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดดวงรายปักษ์ประจำกันยายนนะครับ จะมาดูกันว่าดวงของท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามหัวข้อนะครับ วิกฤตการณ์ล้นมือที่อาจกลายเป็นโอกาสทอง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังของกันยายนนี้นะครับ ในเรื่องของการงานถือได้ว่าชาวราศีกุมจะยังคงเจอกับแรงกดดันจากงานที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้านายที่คาดหวังผลลัพธ์ที่สูงขึ้น หรือจากลูกค้าที่ต้องการงานเร่งด่วนจนท่านแทบไม่ได้พักหายใจ อย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมจนส่งผลเสียกับสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ หากท่านรู้สึกว่ามันเกินกำลังก็ให้ลองใช้ทักษะการสื่อสารที่มีอยู่เพื่อพูดคุยกับหัวหน้าอย่างเปิดอกหรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะครับที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะการที่ท่านกล้าที่จะแสดงออกถึงความต้องการจะทำให้ท่านได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมและสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ และเมื่อท่านผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ท่านจะพบว่าความท้าทายเหล่านี้ได้ยกระดับความสามารถและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวท่านเพิ่มได้อย่างมากเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันนะครับ ในเรื่องของการเงินในช่วงปักหลังนี้รายจ่ายที่จะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้เรื่องเครียดมาทำร้ายเงินในกระเป๋าท่าน หมายความว่าสถานการณ์การเงิน ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบนะครับสำหรับชาวราศีกุม เพราะจะมีรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เช่น การรักษาอาการปวดเมื่อย หรือการซื้อยาบำรุงต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปกับของใช้ส่วนตัวเพื่อปลอบใจตัวเองจากความเครียดในการทำงานอีกด้วยนะครับ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผลนะครับ พยายามแยกแยะให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆ และอะไรคือการใช้จ่ายตามอารมณ์นะครับ พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกเพื่อที่ท่านจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปอย่างมั่นคงนะครับ และเติบโตในเรื่องของการเงินในอนาคตนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักนะครับ ความรักท่านจะได้บทเรียนจากงานนำมาซึ่งรักครั้งใหม่ที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึง สำหรับ ดวงความรักคนโสดในช่วงนี้บอกเลยว่าโอกาสในการพบรักครั้งใหม่นั้นอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ตัวท่านมากเลยนะครับ เพราะคนที่ท่านจะได้เจอมีความเกี่ยวข้องกับงานที่ท่านทำโดยตรงนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือหรือการทำงานร่วมกันนะครับ จนเกิดความรู้สึกดีๆและเปิดใจให้กันในที่สุด คนคนนี้อาจไม่ใช่แค่ คนที่คุณคาดหวังไว้ แต่เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งนะครับ และพร้อมที่จะเคียงข้างตัวท่านเนี่ยไปในเวลาที่เหนื่อยล้า สรุปคนโสดนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก เจอคนรัก เจอคนที่ใช่ที่ถูกใจจากเพื่อนร่วมงาน จากการติดต่อประสานงาน หรือจาก ในที่ทำงานสายงานเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ดวงความรักของคนที่มีคู่ สถานการณ์งานที่มีความวุ่นวายงานเยอะกันทั้งคู่นะครับ ช่วงนี้อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองนะดูห่างเหินและขาดความหวานไปบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้ความเงียบเข้ามาเป็นอุปสรรคในการสื่อสารนะครับ ควรจะหาเวลาเล็กๆน้อยๆเพื่อพูดคุยกันอย่างจริงจังนะครับ เช่นการไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ หรือการคุยกันก่อนนอน เพื่อรับฟังปัญหาและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ เพราะการสื่อสารที่เปิดใจจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งและไม่จืดจางนะครับ อย่าเอางานมาเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก อย่า เขาเรียกว่าอย่าทิ้งคนที่รัก เพราะว่ายุ่งงาน เพราะว่าเครียดกับงาน จงแบ่งเวลาจงให้ความสำคัญให้กันทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรักนะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของท่านก็ยังคงได้รับการดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะอาการปวดหลังปวดเอวเนี่ยท่านก็ดูแลมาอย่าง ปกติ ใครที่เป็นออฟฟิศ เขาเรียกว่าโรคเกี่ยวกับกระดูกนะครับที่อาจจะกำเริบขึ้นได้จากการทำงานหนักจนเกินไปในช่วงนี้ก็อย่ามองข้ามสัญญาณที่ร่างกายกำลังเตือนนะครับควรจะหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเขาเรียกว่าพยายามยืดร่างกายในแต่ละวันหรือหาเวลาไปออกกำลังกายจะดีที่สุดนะครับพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึก จนเกินไปนะครับทีนี้เรามาดูวิธีเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับหาเวลาวันหยุดไปถวายสังฆทานหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับการงานก็จะเขาเรียกว่าจากที่เคยหนักจนไม่มีเวลาหายใจก็อาจจะทำให้ท่านนั้นอ่ะเขาเรียกว่าสุขภาพแย่ดังนั้นควรจะเสริมในดวงของการงานนะครับเพื่อ ทำให้การงานอ่ะมันมีความโฟลว์มันมีความคล่องตัวขึ้นการเงินก็ดีขึ้นตามนะครับความเหนื่อยความเครียดของท่านก็จะลดลงนะครับ ส่วนดวงความรักนะครับถ้าอยากเสริมดวงความรักสำหรับคนโสดก็ให้ไปปล่อยปลาปล่อยนกนะครับไถ่ชีวิตสัตว์นะครับสำหรับท่านที่โสดอยากสมหวังในความรัก อยากให้ความรักครั้งนี้มัน happy มันราบรื่นก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับ การไถ่ชีวิตการปล่อยปลาการปล่อยชีวิตนะครับจะทำให้ความรักของท่านอ่ะมันมีความราบรื่นมันไม่ติดขัดนะครับมีโอกาสที่จะจะได้เจอคนที่พร้อมที่จะเติบโตคนที่พร้อมที่จะใช้ชีวิตไปกับท่านจริงๆนะครับสรุปดวงชะตาของชาวราศีกุมในปักหลังของกันยายนนะครับให้ผลตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด นะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะได้เจอกับงานที่ท้าทายจนล้นมือนะครับแต่การเปิดใจพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตงานครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับส่วนการเงินก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพและค่าใช้จ่ายเพื่อคลายเครียดต่างๆนะครับคนโสดมีโอกาสเจอรักใหม่ในที่ทำงาน รักครั้งนี้จะเป็นรักที่ลงตัวเป็นรักที่เหมาะสมกับท่านนะครับอ่าก็ขอให้ เขาเรียกว่าใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปสักระยะก่อนจะตัดสินใจนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพโดยรวมถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่อย่าเขาเรียกว่าอย่าชะล่าใจถ้ามีอาการอะไรก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะครับไปรีบไปตรวจจะดีที่สุดนะครับเอาละครับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้นะครับรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันมีประโยชน์กับตนไม่มากก็น้อยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ